สวัสดีมิตรรักแฟนรายการข่าวรั่วคั่วร้อน วันนี้อยู่ที่ฝูงบินค้างคาว ฝูงบิน สี่สิบหก ที่พิษณุโลกนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเป็นสนามที่ สี่ แล้วของรายการ Toyota Motorsport Festival เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีใครบู๊กันบ้าง ไม่ใช่เครื่องฮัมวี่นะจ๊ะ แต่ว่ามันเป็นเครื่องอะไร เดี๋ยวไปดูกัน ไม่อยากจะพูดเลยว่าเป็น Toyota ดี โฟร์ ดี ภารกิจระดับชาติก็ยังให้ความไว้ใจ Toyota ของเราแหมมันน่าปลื้มจริงๆเลย แล้วก็วันนี้นะจ๊ะ อีกรายการหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลย เป็นนักแข่งน้องใหม่แต่รุ่นใหญ่มาก เพราะว่าวันนี้เขามีการแข่งขัน Executive Car Racing ของ Toyota ด้วยจ้ะ เดี๋ยวมาดูว่า ห้า ผู้บริหารเนี่ยใครจะขับได้แซ่บที่สุด แต่ว่าเราแอบเชียร์พี่วุฒินิดนึงนะ เบอร์หนึ่งจ้ะ ตอนนี้แพรก็อยู่หน้า pit ของ TBN Racing Team แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่านักแข่งของทีมนี้เนี่ยเขาเตรียมพร้อมยังไงบ้าง ทำอะไรกับไข่ต้มจ๊ะ
นี่สูตรลับความเร็ว
รู้สึกว่า qualify
อันดับหนึ่งพยายามจะรักษาตำแหน่ง qualify ค่ะ
เพื่อนนักแข่งที่รู้สึกว่า ต้องฟาดฟันกันในสนามเนี่ย มีใครอะไรไงกันบ้างอะ
มีน้องพิมพ์ค่ะ น้องพิมพ์เร็วค่ะ ตอนซ้อมเร็วมาก น่ากลัว ก็ยังไงฝากช่วยเชียร์ป้อด้วยนะคะ เบอร์ สามสิบสาม ค่ะ สังกัดทีม Toyota TBN Racing Team ค่ะ
เอาล่ะไม่รักแฟนรายการเด็กซิ่งชาวเฮียทั้งหลายนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่พิธีเปิดของ Toyota Festival สนามที่ สี่ แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า Vios Lady เขาจะขับกันบดบี้กันมากขนาดไหน สนามนี้สำคัญมากสำคัญมากจริงไปดูกัน
ค่ะก็สนามนี้นะคะเป็นสนามที่สี่แล้วก็ใกล้จะจบปีแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอกำลังใจนะคะ จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะทิปสิทธิ์ไตสู้
ตอนนี้อยู่กับนักแข่งที่มีคนเชียร์เยอะมากที่สุดนะคะ น้องพิมพ์อันยี่สิบอ่ะ qualify เป็นที่เท่าไหร่นะสนามนี้
ได้ที่สองครั้งแรกๆเลยนะเนี่ย ปกตินี่อยู่หลังๆตลอด
แล้วสนามที่แล้วเนี่ย ฟาดไปแล้วสนามนี้กะว่าต้องยืนโพเดียมอีกปะ
ขออีกนิดนึงนะ
โอเคงั้นก็ไอเฮียเชียร์น้องพิมพ์ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสามห้า
ตอนนี้ก็อยู่กับซูเปอร์สตาร์สุดเซ็กซี่นะคะอืมบอกไปเลยว่าต้องโหวตที่ไหน
โหวต เอส สอง Superstar ค่ะ หรือว่าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูเปอร์สตาร์ทีวี ดอท คอม ที วี โชว์ ดอท คอม
ช่วงนี้เราจะ concentrate ไปที่เรื่องการเต้นการอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ ตอนนี้ concentrate เรื่องของการแข่งรถดีกว่าค่ะ เพราะตอนนี้คืออยู่อันดับ หก ค่ะ ท่าทางกระตาจะแซงป้อได้ยาก บ๊ายบาย iheredottv
ก็จะขอรายงานผลการแข่งขันกันสักหน่อยเพราะว่านี่เป็นสนามที่สี่แล้วอาจจะเป็นสนามที่ชี้เป็นชี้ตายได้ว่าใครจะขึ้นเป็นแชมป์ปีตอนนี้เนี่ยขอรายงานผลการแข่งขันนิดนึงว่าคะแนนของสุภักษรเนี่ยคะแนนรวมนี้คือสี่สิบหกคะแนนรวมของทิพวรรณคือสี่สิบสามคะแนนรวมของป้อ อัจฉราพรคือสามสิบห้าเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่ง สอง สามคู่คี่กันมากๆเดี๋ยวเราต้องคงไปดูกันว่าใครจะบู๊ใครจะบี้ใครนะจ๊ะ
Check. Check, check. Check. Your fire. Check. Check, check. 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 Check, check. Check. Your fire. Check. Check, check. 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 Check, check. Check. Your fire. Check. Check, check. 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 Check, check. Check. Your fire. Check. Check, check. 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 Check, check. Check. Your fire. Check. Check, check. Check.
อ่าก็จบไปแล้วสำหรับ Toyota Motor Festival นะสนามที่สี่พิษณุโลกวิ่งสี่สิบหกมันมากก็วันนี้คงจะต้องจากไปก่อนนะเดี๋ยวสนามหน้าเจอกันที่บางแสนแต่ก่อนจะไปเดี๋ยวมีคลิปๆไปนิดนึงอุบัติเหตุมีอะไรนี่มันนิดนึงนิดนึง
ก็อุบิเหตุก็เกิดขึ้นได้นะคะ ในเกมการกีฬาก็เกิดขึ้นแล้วก็ช่างมันเถอะจบไปแล้วสนามนี้ ยังไงสนามหน้าบางแสนตามเชียร์ป้อด้วยนะ เดี๋ยวป้อจะเอา pole position ให้ใหม่ จะลองดู
ทิปสิทธิ์ไตสู้